จะไปไหนคะ จะไปเขาใหญ่ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ
มาเจอที่นี่ปั๊ม แวะปั๊มซื้อ Dairy Queen ฮะ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะเราที่พักเราชื่อว่า นิยายคอตเทจเขาใหญ่ค่ะ ห้องที่เราพักมีชื่อว่าเจสซี่เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ สบายมากเลยค่ะ ดูสิข้างใน การตกแต่งสไตล์อังกฤษมาก การจัดเรียงตัวที่สวยงามดูอบอุ่นสไตล์ homey homey น่ารักน่ารัก กินอะไรคะ หมูกระทะเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
ไปไหนคะ
เหมือนเนี่ยนะ
ใช่
พ่อยายเทียงค่ะ
โอ้
ลุงลังเลยอะคะ โอ้
ที่บน
ใครขี้บุญนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กังหันลมเขายายเที่ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ
บนอยู่นั่นแหละ
อะไรคะ ไปไหนกันคะ ไปผายายเที่ยงครับผม เดี๋ยวจะมา ปลูกป่าลอยฟ้าค่ะ กระปุก20 บาท ที่ชอบเราเลือก
งงค่ะ
เมาคลีล่าสัตว์
แล้วก็วางแบบนี้นะคะ แล้วก็จับตรงนี้ แล้วก็เล็ง ปึ๊บ ยืดแขนออกไปปึ๊บ ปล่อย
เดี๋ยวโอ้ ไอ้ยา
เอ๊
พี่บอสไปไหน
เดินป่าครับ
ป่าที่ไหนจ๊ะ อ๋อดูสัตว์น้องผักชีฝนเพิ่งจะหยุดตก
เขาใหญ่ครับเขาใหญ่
เอ้า ตากล้องฮะ ว้าว จะถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าโน้นเอง
น่ามาเดินนะ อ่ะโอเคใส่หมวกใครดีค่ะ
ไปเดินนู่นมารองเท้าต้องขัดครับผม คนขัดรองเท้าครับ นะ
ที่ไหนคะ
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ อยู่ที่อ่างเก็บน้ำสาร อยู่ไหนคะกม30เหรอ
พอยังอ่ะ
ได้แล้ว โอ้ เอ้ยเบอร์ละจ้า Flower Park เขาใหญ่
โอเค
ฝนตกแล้วก็แล้งแล้วก็จะกลับมาอีกแล้ว
นี่แดดออกแล้ว
ทำอะไรคะ
ย่างขนมปังนี้
ที่ปิ้งขนมปังไม่มีเอาวันนี้อีกนี่ค่ะเนย
ตอนนี้ ทำอะไรคะ ขโมยหมีเหรอคะ
อยู่ที่ไหน
ที่พิรมคาเฟ่ครับ
เคยมาหรือยังเนี่ย เคยมาแล้ว
ใช่ค่ะ
หลายปีแล้วนะ
หลายปีแล้วค่ะ
<laughs> มาเที่ยวเขาใหญ่กันค่ะ 3 วัน 2 คืนนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้ว ตอนนี้มาแวะเที่ยวคาเฟ่พี่ลมค่ะน้ำอะไรอยู่ มันก็เปรี้ยวๆนะ
อร่อยไหม
ฮะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ ต้องคุ้นเหรอยังไงก็ฝากคลิปด้วยนะคะยังไงกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะช่อง unnie story ค่ะ ไม่ได้มาบ่อยๆ แต่ก็มาอยู่แหละ เป็นไงคะสนุกหรือเปล่า ไม่ได้พักผ่อนเลยพาตาร้อนตั้งแต่ตี 5ยัน2 ทุ่ม เออค่ะ เออนัดดู